สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ใช้แบบจากร้าน Daiso นะคะ ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ 100 mm นะคะ ก็จะมีปากกระเป๋าแล้วก็เชือกแล้วก็แบบนะคะ เดี๋ยวแบบเราก็ตัดตามนี้เลยค่ะ ให้ตัดด้านนอกนะคะ เส้นด้านนอกนะคะ ถ้าตัดเส้นด้านในนะคะ จะใส่ปากกระเป๋าไม่ได้นะคะ คือกระเป๋าเราจะเล็กกว่าปากกระเป๋านะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็นำไปวางบนผ้าที่เราจะตัดนะคะ วันนี้ใช้ผ้าขาวม้านะคะ สีสันสดใสนะคะ ให้พับผ้าตามนี้เลยนะคะ การวางแบบนะคะ ต้องดูดีๆนะคะ ว่าก้นกระเป๋าอยู่ตรงไหนนะคะ ปากกระเป๋าอยู่ตรงไหน ตรงโค้งๆก็คือปากกระเป๋านะคะ วางแบบเสร็จก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้นะคะ แล้วก็เอาปากกาขีดนะคะ เอาปากกาขีดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอากระดาษออกนะคะ เอากระดาษออกเราก็เอาเข็มหมุดมากัดอีกรอบนะคะ 2 ครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้ผ้ามันเลื่อนนะคะ ขยับเขยื้อนไปไหนเนาะ เวลาเอาปากกาขีดนะคะ อย่าลืม mark ตามจุดที่เขาให้ mark ด้วยค่ะ ต่อไปก็ตัดผ้าใยโพลีเอสเตอร์นะคะ โดยพับผ้าเหมือนกันค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็นำผ้าใยโพลีเอสเตอร์นะคะ มาวางบนผ้าขาวม้านะคะ รีดเสร็จแล้วก็นำไปเย็บนะคะ ให้เย็บด้านข้างนะคะ เย็บเสร็จแล้วก็ตัดผ้าใยโพลีเอสเตอร์ออกนะคะ ตามแบบนี้เลยค่ะ ตรงด้านข้างให้ตัดให้เหลือเส้นด้ายไว้นะคะ แล้วก็ปากกระเป๋าให้ตัดตามเส้นสีดำได้เลยค่ะ พอตัดทั้งหมดก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับผ้าประกบกันแบบนี้นะคะ โดยนำด้านนอกกับผ้าด้านนอกนะคะ เข้าหากันค่ะ เอาเข็มหมุดกัดไว้นะคะ ด้านข้างสองข้างเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำไปเย็บด้านข้างนะคะ ตรงก้นกระเป๋าตรงมุมเล็กๆห้ามเย็บนะคะ พอเย็บด้านข้างเสร็จเราก็เย็บตรงก้นกระเป๋านะคะ ตรงมุมแบบนี้นะคะ พับแบบนี้ค่ะ พับเสร็จก็เอาเข็มหมุดกันไว้นะคะ แล้วก็เย็บตามรอยที่เราขีดไว้นะคะ หรือใครจะไม่เย็บตามรอยที่ขีดไว้ก็ได้นะ จะเย็บเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ ครูฝนก็เย็บเกินรอยเส้นที่ขีดไว้นะคะ อยากได้ก้นกว้างๆสวยๆค่ะ ต่อไปเรามาทำผ้าซับในกันค่ะ ผ้าซับในก็พับผ้าเหมือนกันนะคะ โดยหันด้านถูกกับด้านถูกเข้าหากันนะคะ ผ้าซับในก็ตัดและเย็บเหมือนผ้าด้านนอกเมื่อกี้ค่ะ เย็บผ้าซับในเสร็จแล้วก็นำผ้าซับในกับผ้าด้านนอกนะคะ ไปรีดตรงปากกระเป๋านะคะ พับตามรอยที่เราเอาปากกาขีดไว้เลยนะคะ รีดเสร็จแล้วก็นำผ้าซับในนะคะ เข้าไปในผ้าด้านนอกได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกลับด้านออกมานะ จับมุมซ้ายขวาให้ตรงกันนะคะ จากนั้นก็นำเข็มมาเนาได้เลยค่ะ เราจะเนารอบๆปากกระเป๋าทั้งหมดเลยนะคะ เราเสร็จแล้วเราก็นำไปเย็บค่ะ เราจะเย็บทีละข้างนะคะ เย็บเสร็จแล้วเราก็เลาะด้ายที่เรานาวไว้เอาออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บมุมปากกระเป๋านะคะ ซ้ายขวานะคะ คุณครูฝนข้ามขั้นตอนไปนะ ครูฝนขอเย็บเชือกก่อนนะคะ เราจะเอาเชือกห่างจากมุมนะคะ1เซนติเมตรนะคะ เวลาเย็บนะคะ ให้เส้นด้ายมันตรงกับเส้นด้ายที่เราเย็บจักไว้นะคะ ให้เส้นด้ายอยู่ริมผ้าให้มากที่สุดนะคะ เพราะเวลาใส่ปากกระเป๋านะคะ มันก็จะมองไม่เห็นเส้นด้าย มันก็จะสวยงามนะคะ เย็บเชือกใส่เสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ครูฝนขอเย็บมุมปากกระเป๋าทั้งสองข้างก่อนนะคะ พอเย็บมุมปากกระเป๋าเสร็จแล้วเราก็นำปากกระเป๋ามาใส่นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มจิ้มกาวนะคะ ทาทาเกลี่ยเกลี่ยไปให้ทั่วเลยนะคะ ทากาวทั้งสองข้างเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่กระเป๋าได้เลยค่ะ เวลาใช้ครีมหนีบเหล็กนะคะ ให้เอาผ้ามารองก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดรอยนะคะ ต้องเป็นผ้าหนานิดนึงนะคะ เวลาทำความสะอาดกาวนะคะ เราก็ใช้ผ้าเช็ดออกได้เลยค่ะ ตรงไหนไม่ออกก็ใช้มือขูดออกได้เลยค่ะ ไม่เป็นรอยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ ใครจะทำให้เป็นเซตคู่กับผ้าพันคอก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ